เปิดสตูดิโอต้อนรับ มาตัง แชมป์เดอะสตาร์ 11 และหญิงรองแชมป์เดอะสตาร์ 11
อ่ะเชื่อกันว่าเมื่อคืนประมาณ2
มา
ทุ่มกว่าๆทุกคนก็มานั่งอยู่หน้าทีวีลุ้นว่าแชมป์คนล่าสุดจะเป็นใครระหว่างน้องหญิงกับน้องมาตังเลยนะคะ
ลุ้น ใช่
แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกับน้องหญิงกับน้องมาตังเรามาคุยกับแชมป์ก่อนหน้านี้หน่อยหนุ่มกั้งแล้วก็เดอะสตาร์หญิงคนแรกน้องแก้ม
ครับ ถูกต้องนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะฮะว่ากำลังจะเสียสละบัลลังก์นะครับผม
เสียแล้วเสียแล้วแก้มเสียบัลลังก์
เสียไปแล้วเรียบร้อย ใช่
ผู้หญิง
ผมไปดูในสี่โพธิ์ดำที่เขาเตรียมตัวว่าแบบว่าเขาจะเสีย
แชมป์คนเดียว จะสละตำแหน่ง
สละบัลลังก์ ใช่ก็บอกสัดส่วนของแก้มมาก็แอบตกใจเหมือนกัน
<laughs> ทำไมอ่ะ
นะฮะ คือ35 26 78อย่างเงี้ย คือผม เฮ้ยอะไร78เลยเหรอนะฮะ
เขาสี่โพธิ์ดำไม่ต้องไปฟังอะไรมากไม่เป็นไร
ใช่นะครับ โดยเฉพาะหนุ่มตั้มนะฮะ หนุ่มตั้ม
ฮ่าฮ่า
มาทีไรฮาตลอดนะครับผม
ดังนั้นนะคะเราก็เลยไปคุยกับเขาทั้งคู่ก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะไปฟังกั้งแล้วก็แก้มกันค่ะ
ใช่ ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ติดตามมากที่สุดที่สุดจริงๆ เพราะว่าโอเคอาจจะเป็นว่าเราต้องมาเป็นร้อยเสียงด้วยนู่นนี่ด้วยแล้วเราก็แบบว่ากลับไปแบบว่าขนาดแบบว่าติดขนาดแบบกลับไปเชียร์อย่างนี้เลยใช่ฮะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆ ตอนแรกคิดว่าใครจะได้เนี่ยเราลุ้นตาม แต่ว่าพอมาเห็นน้องมาตังน้องมาตังเป็นคนที่ เรียกได้ว่าสัมผัสได้ถึงความที่ขยันมากๆครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นว่าน้องไม่สบายปิดปากเลยนะปิดปากเลยนะ แต่แบบว่าเฮ้ยคือ พูดนี่เขาจะแทบไม่ให้พูดแล้วอ่ะแต่แบบว่าน้องใจเขาไปอ่ะใจเขาอยากจะร้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าครูแหม่มแอบบอกว่าน้องอย่าร้องน้องอย่าร้องอย่างเงี้ยน้องก็แบบหนูไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจด้วยมากๆที่คนหนึ่งที่คิดอยากจะทำตรงนี้แล้วทำสำเร็จก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากครับก็ขอให้น้องมีกำลังใจต่อไปนะครับ หลังจากนี้คือความจริงนะครับ ขอให้น้องสู้ๆอย่างเต็มที่ครับ อย่างที่บอกฮะว่าเราไม่รู้เลยครับว่าอนาคตเนี่ยอีก1 ปีจะเป็นยังไง เราไม่รู้หรอกว่า The Star ปี 12 เราอาจจะมายืนตรงนี้หรือเปล่าอย่างเช่นกั้งอย่างเงี้ยกั้งก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ คือเราเลือกทางตรงนี้แล้ว เราสนุกกับมันแล้วทุกๆ moment ที่เราทำหรือว่าทุกๆงานที่ได้มาทุกๆโอกาสที่ได้มา อยากให้น้องอย่างทำอย่างเต็มที่ครับ อยากให้ฝากไว้ครับ งานจะเป็นยังไงก็ตามก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่ มันมีอีกตั้งหลายคนที่ไม่สามารถทำตรงนี้ได้ แต่เราทำได้ก็ขอให้สู้ต่อไปครับพี่หญิงเป็นอีกคนนึงนะที่เราเห็นแล้วเขายิ่งวันเนี้ยเราไม่รู้ทำไมตอนที่เขาร้องเพลงของพี่ทาทาอย่างเงี้ยครับเราเห็นเลยว่าตาเขาเป็นประกายมาก คือเขาร้องแล้วเขารู้สึกว่าเขาอินไปกับมัน เพลงมันแบบว่าอาจจะพาเขาไปอย่างเงี้ยครับวันนี้สำหรับกั้มเป็นวันที่พี่เขาทำได้ดีที่สุด เลยครับผมก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ที่หนึ่งที่สองไม่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นใครอยู่ตรงไหน ถ้าสมมุติเรามีความสามารถหรือว่าถ้าสมมุติเราทำได้อย่างเต็มที่แล้ว enjoy แล้วโอกาสมาเราก็ทำอย่างเต็มที่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่หญิงด้วยครับเดี๋ยวเจอกันฮะ
มาตังได้
ดีใจมาก
คุณได้สืบทอดทายาท
จริงๆดิฉันต้องบอกว่า รอคอยมานาน 7 ปีนะคะ ที่จะได้เห็นเดอะสตาร์หญิงคนที่ 2 ของเมืองไทย แล้วก็ตอนนี้แก้มรู้สึกว่ามันเป็นอีกกำลังใจหนึ่งให้เราด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะรางวัลที่น้องได้ คือน้องได้รางวัลแล้วเรารู้สึกภูมิใจและดีใจกับเขาแล้ว เรายังได้รู้สึกดีใจด้วยที่ ที่คนคอยเชียร์และคอยสนับสนุนเขาแล้วได้เห็นว่าเป็นเดอะสตาร์หญิงคนที่2ของเมืองไทยค่ะภูมิใจกับมาตังเพราะเด็กอายุเท่านี้แต่ทำโอ้โหเก่งมากจริงทำทุกโชว์ได้ดีตลอดแล้วก็ ร้องเพลงก็เต็มที่แล้ววันนี้เราได้ร้องกับน้องด้วยเรารู้สึกดีใจแล้วก็มีความสุขนะที่เวลาร้องเพลงกับเขารวมไปถึงน้องหญิงด้วยน้องหญิงเป็นน้องที่น่ารักมากคือต้องบอกว่าการที่แก้มได้ มาซ้อมกับน้องๆในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ได้รู้จักกับน้องๆทุกคนน้องๆทุกคนรุ่นนี้น่ารักมากค่ะแล้วก็ เขา ตั้งใจซ้อม คือ2คนสุดท้ายเนี่ยซ้อมหนักมากนะเพราะว่าเขาต้องซ้อมตั้ง วันเสาร์ของเขาแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยที่ต้องซ้อมกับเราอีกเพราะฉะนั้นเขาสมาธิดีมากๆเด็กอายุเท่านี้แล้วก็รวมไปถึงหญิงก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีเหมือนกับยังไงเดียมี เอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็มีความเท่มีอะไรต่างๆแล้วเป็นน้องที่น่ารักจริงนิสัยดีพอใครได้แล้วเราก็ดีใจกับทุกๆปีอยู่แล้วแต่ปีนี้มันเป็นปีของผู้หญิงเนาะเราก็เลยยิ่งดีใจเข้าไปอีกค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องๆนะคะยังไงฝากสนับสนุนน้องๆต่อไปแล้วก็สนับสนุนพวกพี่ๆต่อไปด้วยนะคะ
เป็นปีของผู้หญิงเขาจริงๆ Girl Power
ใช่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าคนที่เป็นแชมป์
และรอง
แชมป์นะฮะเป็นใครนะครับผม
ดังนั้นนะอย่างที่บอกกันเลยนะคะวันนี้พิเศษมากนะคะนอกจาก
คืออัศจรรย์ของหัวใจ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงให้มาตังและหญิงหน่อยค่ะ
โอ้
เป็นไง
รู้สึกดีนะครับ
แม่
อะไรนะ
รู้สึกดีที่อะไรน้องร้องเพลงเพราะได้มาฟังแบบ
ใช่แล้วนะครับอย่าคิดไปเป็นอื่นเลยนะครับผมหมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ก็มาคุยทั้งแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของ The Star 11 นะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ประกวดเสร็จแล้วโล่งไหมฮะ
ก็โล่งค่ะตอนนี้
โอเคนะสบายขึ้นนะมาตังแล้ว
ไม่ต้องใช้ไมค์แล้ว ทุกคนมีไวเลส
ค่ะส่วนตังก็หายเหนื่อยจากที่แบบอย่างวีคที่แล้วคือล่าสุดเรามีความเครียดทั้งต้องเตรียมตัววันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
ครับ
พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยมันกลายเป็นโล่งแล้วก็
สนุก
คุ้มค่ะคุ้มมากๆเลย
ใช่ไหมคะได้ข่าวว่าตั้งแต่เช้ากันทั้งคู่เลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้เราก็ได้ฟังซิงเกิลแรกในชีวิตของทั้งคู่เลยอ่ะของน้องหญิงก่อนคือไม่ใช่ก็คือไม่รักเพลงเนี่ยพูดถึงอะไรคะ
ก็เป็นเพลงที่พูดถึง มันตีความได้หลายแบบนะคะแต่ตอนที่หญิงอัดเนี่ยหญิงคิดประมาณว่า มีคนมาบอกรักเรานะเขาบอกว่าเขารักเราแต่ เราอ่ะไม่ใช่สำหรับเขา ประมาณแบบกักเราอะแหละอะไรอย่างนี้
ร้องยากไหมคะเพลงนี้
ก็
คือผมบอกก่อนเลยนะฮะ สามารถส่งเสียงได้แบบเต็มที่กว่านี้นะครับ
ไม่ต้องเล็กๆใหญ่ๆก็ได้
คือมันเหมือน คนปวดขี้แต่ขมิบไว้อะครับเข้าใจไหม มันอย่างนั้นอะ
ไม่ต้องเปลือยขนาดนั้นก็ได้ ลองยากไหมเพลงนี้
ก็ ยากไหมก็ยากระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนสไตล์การร้อง คือเหมือนโปรดิวเซอร์ให้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้มากขึ้นนะเพื่อจะได้ดูแตกต่างจากเดิมอะไรประมาณนี้
โอเค มาตังก็จะชื่ออัศจรรย์ของหัวใจ เพลงของมาตังเราพูดถึงอะไร
ก็เพลงนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับตัง ในช่วงเวลานี้ แล้วก็ เหมือนกับการที่เราได้ขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนที่คอยให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมื่อกี้ฟังเพราะทั้งสองเพลงเลยคนละแนว แต่ว่าแบบดีทั้งสองเพลงเลย
ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยขอถามย้อนกลับไปถึงตอนที่
เมื่อคืน
ประกาศผลรางวัลหน่อยดีกว่านะครับ ที่แบบไปยืนสองคนสุดท้ายแล้วก็เห็นจับมือกันแน่นมากๆตอนนั้นคิดอะไรกันอยู่ป่ะครับ
ไม่อะแบบลุ้นให้น้องได้อะไร
ลุ้นให้พี่หญิงได้เหมือนกันค่ะคือตอนนั้นเราแบบ
ไม่คิดอะไรแล้ว
หูดับทุกคน
หูดับ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะมันการเดินทางที่ยาวนานนะแล้วมาถึงจุดเนี้ยเรากำลังจะรู้ละพร้อมละจะเป็นใครก็ใครเราก็ดีใจให้กับทั้งคู่
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าสิ่งที่อันนั้นคือพี่นาวอยากรู้สิ่งที่พี่นี่อยากรู้คือเราห่างจากบ้านมานานขนาดเนี้ยกลับบ้านอย่างแรกเลยพอมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยทำอะไร
พักผ่อน
ยังไม่ได้กลับบ้านตัวเอง
ยังไม่ได้กลับบ้านตัวเองอ๋อเหรอ
เพราะว่า
เราต้องมาใช่ค่ะ แล้วก็มีงานตอนเช้า
ที่บ้านเดอะสตาร์
อ๋อ ยังไม่ทันได้กลับบ้านเลย
ตี 5
ตี 5:30
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าสมมติว่าได้กลับบ้านแหละฮะ
ในบ้านตัวเองแล้วเนี่ยอยากทำอะไร
นอนบนเตียง
อยากไปนอน
คิดถึงเตียงตัวเอง
เนาะมาตังล่ะ
ก็กอดพ่อกับแม่ก่อนค่ะ แล้วก็นอนด้วยกันทั้งสามคน
น่ารักจัง
ดีครับ
นะเพราะนอนห่างจากบ้านมานานนะเราก็ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองไม่ได้เจอพ่อแม่เนาะ
ใช่แล้วอย่างหญิงนี่อยากไปนอนบนเตียงตัวเองเพราะว่าในบ้านเดอะสตาร์ให้นอนพื้นนะฮะ
ไม่ใช่นอนเตียง
ให้นอนเตียงนอนเตียง
คิดถึงแบบกลิ่นตัวเองอ่ะพี่ไม่เป็นเหรอเวลานอน
กลิ่นตัวเองเออใช่
ใช่ไหม
คือบนที่นอนเนี่ยมันจะมีกลิ่นของตัวเองอยู่นะคิดถึงกลิ่นตัวเอง
อ๋อไม่
อาบน้ำ
ตายแล้ว
นะฮะ
แต่มีคำถามที่อยากถามมาตังตั้งแต่เราแนะนำ8คนสุดท้ายไปเข้า OAC มาจนถึงวันนี้เนี่ยได้เป็นแชมป์แล้วเนี่ย มันแตกต่างไหมจากวันนั้นที่มาสัมภาษณ์ตอนที่เพิ่งจะเริ่ม8คนสุดท้ายเนี่ย
คือความรู้สึกมันแตกต่างตรงที่เราเข้า8คนเราดีใจมากแล้วจนวันนี้เราได้เป็นแชมป์เรากลายเป็นแบบดีใจมากกว่าเดิมแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับมีแรงผลักดันทำให้เรา พร้อมที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นะ
นะฮะทีนี้ถามหญิงบ้างแล้วกัน
อ่ะ น้องหญิง อ่ะ
คิดว่าชีวิตตัวเองต่อจากนี้ไปครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นเหมือนกันนะคะพอหลังจากออกจากบ้านมาก็มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วก็คงจะต้องมีงานมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ฮะ
นะ
เลยใช่
น้องหญิงอยากทำอะไรนอกจากร้องเพลงมาในวงการเนี่ยอยากทำอะไรอีกไหม
คือจริงๆก็เคยทำอะไรอย่างอื่นมาบ้างพิธีกรเล่นละครนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะได้รับโอกาสอะไร
อืม อืม อ่ามาตั้งล่ะนอกจากร้องเพลงอยากทำอะไรอย่างอื่นไหมอยากเล่นละครละครเวที
ค่ะ เล่นตลกค่ะ
ก็
จริงเหรอน้องเขาเป็นคนตลกใช่ไหม
<laughs> แล้วแต่ผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะ
ไม่แต่ถ้าเราให้เลือกได้เราอยากทำอะไรมีนอกจากร้องเพลง
อ๋อ
ก็อยากลองเล่นละครเวทีดูค่ะ
มีไหม อืม
เพราะว่าเห็นรุ่นพี่เดอะสตาร์แบบปีก่อนๆที่เขาได้เล่นมันแบบยิ่งใหญ่มันเป็นเหมือนกับได้รับเกียรติอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ แล้วเราก็อยากลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วย
ชอบการแสดงด้วยไหม
ก็ชอบค่ะ คือเราอยากพัฒนาอะไรที่เราไม่เคยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะอายุยังน้อยมีเวลาให้พัฒนามีเวลาให้เรียนรู้อีกนาน
ก็คือในวงการบันเทิงเนี่ยอยากจะทำอะไรก็คืออยากทำทุกอย่างแหละผมว่านะครับแต่ว่าพิธีกรนี่
อ่า
ไว้ก่อนแล้วกันเนาะไปเล่นละครไปอะไรอย่างงี้ก่อน นะ
จริงๆก็ถนัดเหมือนกันนะ
ถนัดใช่ไหมเอาเราไปคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ไม่ <laughs> คนที่ควรจะกลัวคือคนนี้มากกว่าคนนี้ผู้หญิงหมดเลยเธอยังตำแหน่งโอเคอยู่ <laughs> ยังรอดอยู่นะอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่
ครับ นะฮะ โอเคถือว่ายังรอดอยู่นะครับ
The Star ทุกคนที่ได้เข้ามาทุกวันจันทร์มาพูดคุยกันเนี่ยอยากจะให้ทั้งคู่เลยพูดหนึ่งอย่างเล่าหนึ่งอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้เราฟังว่าจริงๆแล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่มีใครรู้เลย
สมมติยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้องเกรซ
จริง อ่า
มานะครับ
อ๋อจริงๆ
น้องเกรซมาแล้วเราก็ถามว่าจริงๆแล้วเกรซเป็นคนยังไงเกรซเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ย
จริงๆแล้ว มีอะไรที่คนไม่รู
ที่คนไม่รู้เกรซบอกว่าจริงๆแล้วเกรซเคยเป็นทอมมาก่อน
้ เคยเป็นทอมแล้วตอนนี้เลิกแล้วอันนั้นคือ
ใช่กินยาแล้วก็หายทายานะครับก็หายแล้ว
ไม่ใช่ แล้วก็รู้ตัวว่าชอบคิตตี้
อะไรอ่ะ
อย่างอันน้องหญิงก่อนจริงๆแล้วมีอะไรอยากจะแบบ
หูยากค่ะมาตังก่อนได้ไหม
มาแชร์ให้เรา มาตังก่อนก็ได้ เรียกว่าการโยนให้เห็น
ก็
ฮะ
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วตังสายแดนค่ะ
หรอ
ดูจากโชว์โยคะ ดูจากโชว์โยคะ
จริงเหรอ
week ที่แล้วเนี่ยน่าจะรู้กันได้แล้วนะคะว่า
ฮะจริงๆ
เรา
แต่ว่า
เป็นสายแดน
มาทางออกกำลังกาย
ชอบเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เป็น
ชอบค่ะ แต่ถึงจะกะโหลกกะลาไปบ้าง แต่ก็ใจรักค่ะ
แต่จริงใจรักใช่ไหมอ๋อแล้ว
เห็นไหม นะฮะ
แหมมา
มา
มาเลย
ตรงจังหวะพอดีเลย
ใกล้นะครับสามารถตะโกนด่าทีมงานที่กดซาวออกมาได้นะครับ
อย่างนี้เลย
ได้เหมือนกันนะฮะ
จริงๆแล้วมาตามเป็นสายแดนซ์โดยที่
ใช่นะครับ
ใจรัก
ฮะ
น่า
แต่ผมเป็นห่วงหญิงมากเลยฮะ ผมนั่งข้างห
เดี๋ยว
ญิงแบบว่า
คิดไม่ออกอ่ะ
อะไรดีวะ คือมองบนตลอดอะไรดีวะ
เหมือนแบบโดนเผาไปหลาย
หลายคนเหรอครับ
ใช่คือเหมือนโดนเผาไปเยอะแล้วคนอื่นเขาก็รู้แล้วชอบ
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยเป็นความลับของหญิงคนเดียวเลย
จริงๆเราเคยเป็นดี้มาก่อน
อาชีพก็เป็นทอมแล้วตอนนี้ไม่เป็นดี้แล้ว
ทายาแล้วไงทายาตัวเดียวกัน
มันเก๊เลย
ทายาแล้วก็หายแล้ว
ตอนนี้เป็นมีแฟนเป็นผู้ชายได้หรือผู้หญิงก็ดียังดีกว่า
ก็ได้ค่ะ
ใครก็ได้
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 ชีวิตมันอิสระ
อิสระ freedom ไปเลย
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจนะครับผมอ่ะนะฮะอันนี้ถามต่อเลยแล้วกันนะครับถามตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาออดิชั่นเนี่ยจนถึง
วันเนี้ย
วินาทีนี้เลยเดอะสตาร์ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ให้หลายอย่างนะคะมีจริงๆทุกอย่างคือประสบการณ์ใหม่หมดเลย
ครับ
คือ เราไม่เคยคิดว่าเราเข้ามาตรงนี้เราจะได้อะไรบ้างอย่างแรกคือมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆพี่ๆทีมงานทุกคนความรักที่แบบจากทุกคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมารักเราคือแบบเรารู้สึกอิ่มแล้วก็ดีใจแล้วก็แบบมันปริ่มมากค่ะใช่
นะฮะมาตังนะครับ
ก็ได้การเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ร่วมกับคนที่ เราไม่เคยรู้จักเลย การ มีความรับผิดชอบแล้วก็มีวินัยตรงต่อเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
นะคะก็อย่างที่บอกน้องอายุยังน้อยอยู่นะคะแล้วก็เชื่อว่าเส้นทางในวงการบันเทิงของเราไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เราจะได้เห็นทั้งคู่
ครับ
เดินทางไปไม่ว่าจะออกซิงเกิลหรือจะเป็นละครเวทีหรืออาจจะออกเพลงแดนซ์เลยก็ได้ใครจะไปรู้ไปเต้นอยู่กับน้องแกรน Queen of Princess of Dance อย่างนี้เอาไหม
ครับผม
โยคะอย่างเดียว ยกขา
ไปแนวนั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
นะคะ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากผลงานหน่อยละกันฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมซิงเกิลแรกในชีวิตของตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะก็ฝากซิงเกิลแรกของมาตังด้วยนะคะอัศจรรย์ของหัวใจค่ะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1235009ค่ะพฤหัสนี้ค่ะ
ค่ะก็ค่ะ
ครับครับเชิญเลยครับขอโทษครับ
ซิงเกิลของหญิงนะคะเพลงไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะก็กดดอกจัน1235009นะคะกดโทรออกค่ะของหญิงดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้แต่น้องมาตังวันพฤหัสค่ะ
ค่ะอินสตาแกรมนี่ไงไหม Facebook ฝากได้เลย
ของมาตัง
ค่ะมาตัง _mt ค่ะ
ของหญิงก็ Linpita หญิงค่ะ
หากันง่ายๆเพราะว่าใช้ชื่อตัวเอง
ครับผม
The Star รุ่นก่อนเคยใช้ชื่อยากจำไม่ได้ <laughs> บอกว่าให้ underscore
ครับ
The Star อะไรอย่างนี้เราจะได้หากันง่ายๆแต่นี้ใช้ชื่อกันเอง
นะครับก็ไป follow กันได้แล้วกัน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผมอ่ะยังไงนะฮะวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับหญิงแล้วก็มาตังนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อแต่ของไลฟ์ค่ะ
ครับ
ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล ดาวดวงนั้น